เอ้ย
โอ้ยแก่มาก
แก่มาก
แก่มาก
ไอ้แก่เอ้ยลุง
ลุง
เอ้ย31แล้วยาย
มึงปีหน้ากู40
เฮ้ยจริงเหรอหนูว่าแบบยัง36
มึง
37
no 40ปีหน้า oh my god
ปีหน้าพี่ 38
อะไรวะเนี่ย
Gen Y อยู่เลยเรา
ไม่ใช่ Y ดิ
Gen Y เริ่มต้น 28
มาเดี๋ยวก่อนนะมันต้องถ้า Gen Alpha คือแก๊งเด็กที่เกิดตอนนี้
หนูต้อง Z ไปดิ Y
เราอันต่อไปคืออะไร
Gen Z
เออ
Gen Z
ใช่ Alpha Z Y แล้วก็ Baby
no เราอะ Z Z หมดเลยเพราะว่ามันอยู่
อะไรวะงงวะ
เราอยู่ประ
อะไรเรา Gen
เอา Y
เราจะเฮ้ย
Y เอาอะไรมา Z เรา
ถ้า Z ต้องต่ำกว่า
Y
Y นะ
28พี่พลอย
อ๋อ Y 2000 เนี่ย
แล้วคนแก่ๆได้ตำแหน่งว่า baby boomer อย่างปะเตือ baby boomer
Baby Boomer
สมัยก่อนอะแก๊ง baby boomer คือแก๊งที่เขามีลูกกันเยอะเว้ยคือเหมือนเขารณรงค์ให้มีลูกกันเยอะเพราะว่าตอนนั้นเหมือนเป็นแบบคิดว่านะคือเหมือนแบบตอนนั้นคือลูกไม่เยอะแล้วเหมือนเศรษฐกิจมันไม่
ใช่
run
อ่
มันจะมีแต่คน
หรอ
า
แก่
คือทุกวันนี้จริงๆแล้วอ่ะ
หรอ
เป็นอย่างนั้นนะตอนเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนอยากจะมีลูกตอนเนี้ย
ด้วยรัฐบาลทุกที่เขาก็บิวให้ทุกคนมีลูกนะ
หนูก็เหลือลูกเดียวตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
ก็
เออ
เหลือลูกเดียวไง
เป็นไงบ้างอะพี่ตูนอัปเดตหน่อยสิ
ก็เป็นมะเร็งในอายุ31แม่ คือแบบว่าเราก็สาวปาร์ตี้นอนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยทีนี้มันเกิดจากการที่ว่าอัณฑะหนูอะ
เออก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะ
มันบวม
อ่า
เออ
ตอนแรกหนูก็คิดว่าเป็นไส้เลื่อนไม่ก็ไข่ดัน
อ่า อ่า
เออ
หนูก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็
คือมันมีอาการอื่นมาก่อนหน้านี้ไหม
มันปวดเหรอ
มันบวมเลยค่ะ
คือก่อนบวมแบบมันมีอาการอื่นผสมมาด้วยไหม
เจ็บไหม
ไม่มีเลยอยู่ดีมันก็บวมแล้วมันก็เริ่มจุกพอหนูขึ้นคอนเสิร์ตไปร้องเพลงอะไรเงี้ยมันก็เริ่มจุกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เริ่มไม่ใส่กางเกงลายรัดหนูก็นึกว่ามันเกิดจากการที่หนูแท็บ
อ่า
รัดเยอะเออเออ
รัดเยอะ
อืม
เออ
หนูก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอเขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อมาต่างๆฉีดยาทีนี้มันไม่เบาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์มันไม่เบาก็เลยตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็เอาชิ้นส่วนของเนื้อเนี่ยไปตรวจ
อืม ไปตรวจ
ไปตรวจ
อืม
ว่ามันคือเนื้องอกแบบไหนเฉลยก็คือหมอบอกว่าเป็นมะเร็งแล้วตอนบอกหนูคือแบบว่า
วูปะ
มันไม่รู้คืออะไร
ใจมันหักนะ
มันช็อกดิ
มันช็อก 10 โมงเช้าเป็นมะเร็งนะครับเดี๋ยวติดต่อฝ่ายมะเร็งได้เลยพูดกับหนูอย่างเงี้ย
เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เขา ไม่มีคำ
เออ
เหมือนเป็นเรื่องธรรมดา
เกริ่น
ใช่
แต่คนที่แบบว่าไม่ได้มีความรู้ว่าสารระบบอะของเขาว่ามะเร็งอะมันไม่ได้อยู่ที่สมองเลยเว้ย
ใช่ใช่ ใช่เราไม่ใช่วัยที่ต้องมาศึกษาอะไรนี้แบบโดยตรง
แบบนี้เออ
เรายังเป็นวัยที่แบบสนุกอยู่
เออ
ระยะไหนอะไรเงี้ยเราต้องรู้ป่ะ
เขาก็ยังไม่ได้บอกจนว่าหนูขอเข้าไปในห้องอีกรอบแล้วก็นั่งถามเขาว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรระยะไหนต่างๆเขาก็บอกว่าระยะหนึ่ง
อืม อื
ก็คือระยะที่ตัดออกแล้วแล้วก็ไม่ได้ลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองอื่น
ม อ่า
เออชัวร์
แล้วก็เกิดจากอะไรเขาบอกว่าเขาตอบไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนเป็นผู้หญิงที่เป็นมะเร็งเต้านมที่อยู่ดีๆก็เกิด
เจอเร็ว
เออ
ตอบไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร
อืม
อ่า
ถ้าสมมติว่าเกิดจากปอดอาจจะเกิดจากการสูบบุหรี่
อ่า
อ่า
ถ้าลำไส้เกิดจากการกิน
อืม
อ่า
ใดๆมันอาจจะพอนึกออกได้
อ่าอ่า
แต่พอเกิดจากอัณฑะเนี่ยเขาให้คำตอบหนูไม่ได้เกิดจากการแท็บไหมหนูถามก็ไม่น่าใช่เกิดจากการทานแอลกอฮอล์ไหมก็ไม่น่าใช่แแต่รวมๆทั้งหมดอะหนูว่ามันก็เกิดจากการใช้ชีวิตสะสมของหนูนั่นแหละ
อืม
ต่าง
อืม
เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตดีขนาดนั้นนะเนาะ
ๆใช่ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบว่า โอ้โห
เราก็สุดมาก่อนแหละ
เลิศเลอขนาดใช่
เราก็ไม่แบบ
<laughs>
ดื่มน้ำพักผ่อนเต็มเวลาไม่มี
โอ้โหตอน
เออ
ไอ้ตูนวัยรุ่นคือ
ทุกวัน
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 เสียงดังทุกวันตะโกนทุกวันกูเข้าใจนะแต่อันนี้กูก็เป็น
อืม
ทุกวัน
นะแต่ก็คือแบบอันนี้มันแบบไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรเนาะมันถึงเป็นมัน
หนูไม่มี limit ของหนูอะ
นึกออก
คือไฟวัยรุ่นมันแรงแต่พี่โอ๊ตพอ31แล้วพอมันมาเจอเรื่องเนี้ยหนูมองมันในสองมุมคือถ้าเราอะอยู่กับมันเนี่ยเราจะอยู่ยังไงให้เราหาผลประโยชน์กับมันได้1 31ได้ดูแลตัวเองไวขึ้น
เออ
อืม
หลังจากนี้
อ่าโอเค
อืม
เข้าใจไหมหมายถึงว่า
เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เลยถูกไหม
ชีวิตบั้นปลายแบบ40 50คือหนูไม่ดื่มแอลงดสูบบุหรี่คือกินแต่ของที่มันดีขึ้น
เออเออเออ
อืม
ดูแลตัวเองมากขึ้น
เออเออ
อ่าเก็ต
2เราจะหาผลประโยชน์จากการแนะนำสิ่งนี้ให้กับคนในโซเชียลที่เรามีอยู่ในมือ
อ่
เออ
อย่างไร
า
เออ
เป็นกรณีศึกษาไป
ว่ามันกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะเนาะใช่ไหม่จากที่
เป็นกรณีศึกษา ใช
แล้ว
เรารู้สึกว่ามันไกล
แต่ฉันชอบความแบบว่ามันทำให้เราแม่งกลับมา
ใช่
rethink ตัวเองนิดนึงเนาะเออเพราะว่าตอนแรกเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันก็สนุกไปวันๆอย่างเงี้
เออใช่
เราก็ยังเด็กอยู่เนาะ
ยมันก็จะมีความอย่างนั้นน่ะ
ถูก
คิดอย่างงี้เออ
เออ
ถูก
แต่พอมันมีเรื่องนี้ปุ๊บมันก็เหมือนกลับมาดึงสติเรานิดนึงอะ
พี่พลอยสำหรับหนูอะมันคือการเปลี่ยนชีวิตของหนูไปเลย
เรื่องใหญ่เลยนะ
มันเรื่องใหญ่
เพราะว่า อันเนี้ยเป็นใครใครรู้ป่ะเจนนี่ปาหนันชีก็เป็นแบบนี้
มันเรื่องใหญ่
อืม
เหมือนชีเจอ
โรคอะไรสักอย่างใช่ไหม
อะไรสักอย่างฉันจำไม่ได้แล้วแต่ว่าชีก็กลับมาแบบว่าเลิกกินเหล้ากินได้น้อยลงกินไม่หมายถึงว่าเขากินน้อยลงแล้วเขาก็ไป
เฮ้ย อ๋อ
meditate เขาทำให้แบบชีวิตเขาดีขึ้น
อ่า
เห็นแดกเหล้าอยู่
เริ่มดูแลตัวเองออกมา diet อะไรเงี้ยแบบทำ meditation อะไรเงี้ยซึ่งแบบคนอย่างเจนนี่ปาหนันนะมึงคิดดูจากข้างนอกเราจะไม่คิดว่าเขาว่า meditation อะไรอยู่แล้วอะเออ
อ่า
แล้วตูนเลิกเหล้าเลยปะ
หนูถามคุณหมอว่าหนูสามารถทานได้แค่ไหนก็คือหนูตัดสินใจกับตัวเองก็คือ1เดือน1ครั้ง1วันก็1วันในที่เนี้ยก็คืองานแบบที่เราตัดสินใจอยากไป
งาน
คือ
งานใหญ่เลย
จริงๆงานใหญ่
อนุญาตให้ตัวเองทานได้แค่
วันเกิด หรือไม่ก็วันคอนเสิร์ตที่ผ่านมาหนูก็ปล่อยจอยเต็มที่
แล้วก็ปะใส่ให้เละเลย
แต่ก็ไม่ถึงเละเท่าเมื่อก่อนนะพี่หนู
อ๋อ
มันรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะอย่างนั้นแล้วใช่ป่ะเออ
ก็ยังแบบ แค่ใช่แค่อยากมี feel พอมันไม่ได้ดื่มนานๆไม่ได้ปาร์ตี้นานๆอ่ะ
มันจะเมาง่ายเอง
สองแก้วมาแล้ว
มัน ไม่ได้แบบเอ้ยคืนนี้ต้องไปไหนคืนนี้ต้องไปไหนอะไรแบบนั้นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มั
มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
นเปลี่ยนไปหมดเลย
แล้วทุกวันนี้รูทีนชีวิตอ่ะก็ทำงานเสร็จกลับบ้านเลยปะ
เป็นเหมือนกัน
เปลี่ยนใหม่หมดเพราะว่าหนูมีไลฟ์สไตล์ที่เพิ่มมากขึ้นก็คือการเล่นเกม
เอ้ยอ๋อเห็น
อ๋อ stream ใช่ไหม
ใช
แล้วเออเออ
่ การเล่นเกมในที่เนี้ย มันทำให้หนูมีชีวิตอีกมุมหนึ่งที่ดีขึ้นนะบางคนมันอาจจะคิดว่าโลกเสมือนจริงมันอาจจะแบบไม่ได้เหมือนจริงอะไรงั้น
อ่า อันนี้เล่นกับเอิร์กป่ะพวก Roblox พวก
ใช่คล้ายๆแบบนั้นแต่ว่าหนูเล่นกันคนละสังคมมันเขาเรียกว่า GTA 5M ค่ะ
อ๋ออ๋อใช้เอ็ม
เล่น 5M ใช่ไหมดูเล่นเมืองอะไรอ่ะ
ใช่ 5M หนูเล่นเมืองฮอกวอตส์
อ่า
มันก็จะเป็น feel แบบเป็นนักเรียนพ่อมดแม่มด
เวทมนต์เวทมนต์
อายุ 11 12
เป็น role play เหรอ
เราได้ เออใช่ role play ร้อยเลย
Roleplay
หนู
<laughs> ชอบอยู่แล้ว
มันก็ throwback กลับไปว่าตอนเด็กเราจะเป็นยังไง เราจะเจอความรักแบบไหน
อ่า
เราจะแบบไปอยากเรียน เราจะไปกวนศาสตราจารย์อะไรแบบไหน ซึ่งมันเป็นอีกมุมมองชีวิตหนูตอนที่หนูได้กลับบ้านแล้วผ่อนคลายมากๆ ก็คือหมายถึงว่า
อยากกลับบ้านไปเล่นเกมอยากกลับบ้านไปเล่นเกม
ไม่ต้องไปกินเหล้า เอออยากกลับบ้านไปเล่นเกมไม่ต้องกินเหล้าเราก็ไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งในนั้น
เออเออเออมันต้องมี
อ่าอีกสังคมหนึ่ง
อีกสังคมหนึ่งได้คุยกัน
หนู stream วันละกี่ชั่วโมง
แล้วแต่ถ้าสมมติว่าหนูมีงานเช้าหนูก็2-3 ชั่วโมงถ้าไม่มีหนูก็10
อ่า
ชั่วโมงโอ้
เชี่ย
แบบสุดเลย
เชี่ย10 ชั่วโมงโอ้
4 ชั่วโมง
ก็จะเป็น feel แบบว่านั่งว่าไงทำอะไรกันน่ะ
โห อ่า
เอาก็เป็นแบบ role play ไปเลย
role play ไปเลย
เออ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 
เปลี่ยนสูงเปลี่ยนเสียงไปเลย
เปลี่ยนเสียงไปเลย
ซึ่งเล่นstream ใน YouTube หรือใน Twitch ครับ
Twitch เอ้ยรู้จักได้ไงอ่ะ
รู้จักพี่ทำ 5M ไงพี่ทำ
เขาชอบเขาทำ
5M กับอาร์ตไง
ใช่ Twitch ไปเลยพี่โอ๊ตแล้วก็
ก็เลย ซึ่ง Twitch มันค่อนข้างจะยืดหยุ่นกว่า
หนูจะเป็นแบบ ใช่ เพราะว่ามันจะพูดได้ทุกอย่างแล้วก็ไม่มีลิขสิทธิ์เรื่องเพลงอะไร
ใช่ ใช
เออเออ
แบบเนี้ย แล้วก็
่
ฟังเพลงชิลๆได้เออเออ
ฟังเพลงชิล
ใช่ donate ได
ๆแล้วก็มันจะมีสังคมแฟนคลับอีกแบบหนึ่งไปเลยที่แตกต่าง
้ อืม
หรอ
กับสังคม
YouTube
YouTube
เข้าใจ
ของหนูตัวเป็นๆอ่ะ
เออเออเออ
คนนั้นน่ะ แฟนคลับกลุ่มหนูก็จะรัก character นั้นไปเลย
แล้วเขารู้เปล่าว่าเป็น
อ่า
เขารู้เขารู้
ตูน
เพราะว่าเปิดกล้องอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เปิดกล้อง เขาจะรู้ว่าเป็นตัวหนู แต่ว่าเป็นตัวหนูอีกแบบหนึ่ง
อีกเวอร์ชัน
อ่า
เออ
หนึ่ง
โอ
ซึ่งเขาก็จะไม่มายุ่งใน
้
part ของผลงานเพลงหรือผลงาน influ เลย
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เอาเลย
ใช่เขาก็จะแบบตัดคลิปอีนั่นโอ้โหยกใหญ่
อืม ไฮ
อวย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 อยู่อย่างนั้นอะทุกวัน
ไลท์มันจะแบบอ่า
ใช่ ก็อีกมุมมองชีวิตหนูในวัยอายุ30 31เพราะเพิ่งเล่นได้มายังไม่ถึงปีเลย เพิ่งเริ่มมาตอนพฤษภาค่ะ แต่ก็สนุกสนุกมาก
อ๋อ
เฮ้ยก็ดีเนาะแต่ก็คือเล่นแต่อันนี้ไม่ได้เล่นอันอื่นเลยเหรอ
โอ้ ดี
ใช่
โอ้
อ่ะแล้วเราได้ part เพลงอ่ะ
part เพลงก็สนุก
อืม
part เพลงก็สนุกตรงที่ว่า
แต่เพลงดีมากเลยนะ
เออเพลงดี
หนูก็เริ่มมาทำได้ประมาณปี2ปี ตอนแรกเนี่ยมิกทำให้ก็เป็นแนว pop punk เนาะ
เออเออ
อ่า
คือเราชอบแต่ง
เขาชอบเขาชอบ
เราชอบแต่งตัวพังอยู่แล้ว แต่คิดไปคิดมามันยากว่ะ มันยากในที่นี้คือเราชอบแต่มันร้องยาก
อืม อ่า
วิธีการร้องมันร้องยาก
อืม
มันต้องใช้เสียงที่สูง ต้องใช้เสียงที่แข็งแรง
อ่
เออ
ต้องใช้
า
inner อะไรเงี้ย มองให้ลึกเราชอบอะไรอีก เราเป็นสายฝอ
อ่า
สายฝอเราชอบ R&B
อ่า
ก็ลองมาเลยแบบทาง R&B โดยตรงจากเริ่มจากเพลงเอละแนง ได้น้องแป้งแก้วชนีแต่ง
อืม
อืม
เพลงนี้
ให้
แก้วชนีนี่
อืม
ดีนะ
สุดยอดเลยอะ
ดีมาก
ใช่กับบวกกับมิกสองคนอันเพลงเนี้ยช่วยกันทำ
เออ
แป้งเก่งมากเลยนะ
นั่นคือใคร
แป้งเก่งแป้งเก่ง
แป้งเก่งมากชีแต่งให้หลายคนอยู่
แป้งอ่ะ ดรีมแก้วอ่ะแต่เก่งมากเลยอ่ะ
น้องแป้ง
ใช่
แต่ง
เป็นคนเนื้อเหรอหรือเป็น
เป็นอายุ 19
แต่ง Hot to Hot ด้วยมั้ง
ใช่แต่ง Hot to Hot
ใช่
อ๋อ
เก่งเก่งมากเก่งมาก
ก็คืออายุ 19 แล้วบอกว่า แม่จะเอาเซ็กซี่ขนาดนั้นหนูก็ยังไม่เคย อายุ 19ไง
อ่า
เออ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 
อ่า
น้องไม่เคยมาเซ็กซี่ในอายุ 30 อ่ะ
อ่า
ว่ามันจะต้องเป็น feel ยังไงก็เลยให้มิกมาช่วยผสานในท่อนฮุกด้วย
เออ
ก็เลยออกมาเป็นแอลแนงแล้วหนูชอบมาก
อ่า
หมายถึงว่าได้เจอโทนเสียงใหม่ของตัวเอง จากการร้อง
อืม
pop punk อ่ะมันจะแบบต้องตะโกนหรือต้องใช้เสียงที่สูงอ่ะ
อืม อ่าโวกเวกหน่อย
พอมาร้อง R&B อ่ะมันเป็นเสียงเบาๆ ใช้ลมเซ็กซี่ไม่ก็ fine voice ที่แบบอะไรอย่าง
อ่า
เออ
อ่า
เงี้ยที่หนูแบบว่ารู้สึก
แล้วแก้วชนีชีชอบอะไรอย่างนั้นเออ่
ใช
เออ
เออชีก็จะแบบ
แล้วบวกกับว่าเหมือนพอได้ทำภาษาไทยที่มันปนภาษาอังกฤษอ่ะ หนูได้เจอความเอกลักษณ์ของหนูคือการร้องเน่อ
อืม
<chuckles>
อ่า get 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 get
เป็นการแบบอย่างสมมติอย่างเพลงดิ่งดาวไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยใช่ไหมหนูก็
อืม
ไม่เคยรักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม
ก็คือ่ ก็คือเอาง่ายๆคือเหมือนกับมิกาเซ่ยุคที
มันก็จะแบบ
ไม่จำเป็น
เจอ่ะ
เออ
ต้องเป็นคำว่า
ใช่ใช่
เออ
ฉันรักเธอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออ
คำมันจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อย
ทุกอย่างใส่สลาวไว้เยอะ
เออเออเออ
หนูก็เลยรู้สึกว่าเออชอบจังแล้วก็รู้สึกว่าพอมันมาในแนว R&B หรือเต้นๆหน่อยๆก็เลยชอบ part เพลงตรงนี้ที่ทำอยู่ก็เลยมุ่งหน้าทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อ่า อ่า
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือพวกนางชอบเล่น MV กันค่ะ
ๆเออ
จริง
ๆก็ช่วยๆกัน
ชอบเล่น MV
คือบางทีอ่ะบางเหมือนแบบแก๊งพี่หวีอย่างงี้ใช่ป่ะพอเขาออกเพลงมากูบอกว่าเอาจริงนะเพลงไม่เท่าไหร่พวกนาง
อืม
อืม
อยากเล่น MV ค่ะ
<laughs> ก็วิธีการทำเพลงของหนูอะส่วนมากมันก็ทำมาจากเรื่องราวนั่นแหละแต่หนูจะคิดภาพ MV ก่อนแต่งเพลง
ทำไมอ่ะ
อ่า
เพราะว่า
ถ้าภาพชัดเพลงก็ชัดถูกไหม
ใช่ใน character ของการเป็น
อ่า
Alie Blackcobra ที่ทำเพลงอะนะหนูรู้สึกว่ามัน relate กับ part blogger คือชอบทำ look แปลก
อ่า
อืม
ๆหนูก็เลยอยากดึง look แปลกๆมาอยู่ใน MV
อ่า
อ่า
แล้วพอเป็น look เนี่ยเราก็จะตีความเพลงให้เป็นแบบไหนอะไรไงไอเพลงดิ่งดาวอะหนูคิดภาพหนูเป็นไซเรนก่อนเลยเพลงถึงมา
อ
เอ้ยจริงเหรอื
ม
ใช่เพลงแอนและแนงหนูคิดภาพหนูเป็นปาร์ตี้สายฝอก่อนเลยเพลงถึงตามมาใ
ถึงเป็นแบบนั้นอืม
อ่
ช่
อืมอืมอืม
า แต่เพลงแอนนี่คนแชร์ในโซเชียลเยอะมากเลยนะคนเอาไป
อะไรอย่างเงี้ย
เพลง
อืม
เต้นคนเอาไปแบบ
ดีนะ
ทั้งสองเพลงแหละที่ออกมาปีเนี้ยเออ
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะมี
แล้ว
ดี
อีกไหม
มีค่ะตอนนี้หนูปล่อยเพลงที่3แล้วชื่อเพลงดูมีไรอันนี้หนูก็คิดก่อน
อ๋อดูมีอะไรดูมีอะไร
อ๋อ
ว่า
อ่าดูมีอะไรใช่ใช่
ดูมีอะไรที่เป็น
เอเลี่ยน
ใช่
เอเลี่ยนเอเลี่ยนเออที่
เอเลียน
หนูก็คิดภาพก่อนว่าหนูอยากเป็นเอเลี่ยนแล้วค่อยทำเพลงออกมา
เพิ่งดู อ่า
อ่า
ซึ่งทำกับน้องเจมส์เบบี้โจลิสตา
ก็ดีเหอะ
อ่า
ที่เป็น TikTok
อันเนี้ย
ได้ยินเธอน่าร้ายทำไงได้ใจฉันดันรักไม่ได้หมายหากว่าเธออยากแค่เจอฟ้ารู้มันว่าเธอแบดเข้ามาทำให้รู้ที ฉันไม่กลัวจะแซดชอบที่เธอนั้นดูมีไร
ไอ MV นี่ใช่ไหมแบงโต
แมงโต แมงโตทั้งดิ่งดาวทั้งดูมีอะไรเลย
อ่า
2อันแล้วก็ตอนนี้ทำอัลบั้มอยู่พี่เพชร
อ๋อเหรอ
เชียกี่เพลง
ใช่ทำอัลบั้ม
กี่เพลงอ่ะ
ตอนนี้
EP หรือว่า10เพลงเลย
ได้10เพลงละ
อู
ใช่มี
้
demo ในมือ10เพลงแล้วบวกกับอันเก่าก็3ก็น่าจะประมาณ11
ว้าว
แล้วส่วนใหญ่
12 13เพลง
เราหาคนแต่งจากไหนหรือว่าเป็นในมิกหมดเลย
ตอนที่เล่ากันตอนแรก Gen 4 Gen Y Gen X ใช่ไหมหนูเป็นคนชอบทำงานกับแบบเด็กยุคใหม่ม
อ่า
ไป
อ่
าก
เลย
า
ไปเลยอย่างเพลงแอนและแนงก็คือน้องแป้งไปเลย
อ่า
อืม
Gen Z ไปเลยคือด้วยความที่เราอ่ะก็โตแล้วด้วยแหละถ้าเราจะทันเด็กกระแสสมัยเนี้ยเราต้องทำงานกับเด็กยุคใหม่
กับเด็กยุคใหม่
อืม
อืม
ก็ได้แป้งส่วนเพลงดิ่งดาวเนี่ยมันใหม่มากหนูเลื่อน TikTok เฮ้ยเด็กคนนี้ร้องเพลงฟ้ารักพ่อแล้วเอาไปรีมิกซ์เป็นแรปของตัวเองเขียน rhyme ขึ้น
อ่า
rhyme มันลดมันแปลกดีว่ะ
อ่า
หนูมาแต่งเพลงให้พี่หน่อย
ทักหาเลย
ทักหาเลยหนูมาแต่งเพลงให้พี่หน่อยแล้วน้องไม่เคยแต่งเพลงป๊อป
เชีย
R&B เลยเขาจะทำแรปตลอด ได้ดิ่งดาวมาหนูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอีนี่มีของ
มันใหม่ มันใหม่ดี
อีเด็กคนนี้มันมีของ
ฉันชอบตรงที่แก๊งพวกนางคือแบบเปิดใจกับแบบ
อืม
คนใหม่
ของใหม่ๆของแบบคน
อ่ะใช่ใช่ใช่
ๆเยี่ยม
ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆไม่ได้แบบว่าต้องแบบ
อืม
ต้องเป็นคนมีชื่อนะ
ไม่ได้เราต้องทำงานกับคนที่เคยทำงานแบบเก่งๆมาแล้วอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม อืม
มีชื่อเสียงมาแล้ว
อืม
ฉันชอบอะมันแบบมันเปิดกว้างกว่าแล้วมันก็ให้โอกาสคนได้มากกว่าด้วย
อืม อืมแล้วก็มันก็ได้รับการยอมรับจากแบบเด็กรุ่นใหม่ด้วยพองานออกมามันก็เด็กๆชอบบวกกับหนูได้ไปทำงานกับน้องเจมส์เบบี้โจลิสตามันมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงไร้สาระมากชื่อเพลง
เออ
Strawberry มรกต
เออ
Strawberry มรกต
เออ
เออ
ก็แบบว่าเพลงเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยอะแต่ว่าพอหนูเข้าไปมันก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นชื่อเสียงมีชื่อเสียงมากขึ้นในวงกว้างของเด็กยุคนี้เจนนี้
อืม
แต่ว่าเอาเหอะอะฉันว่ามันสนุกดีอะมันได้ refresh เราด้วยเว้ย
แล้วการทำงานของเจมอะมันไม่มีอะไรเลยมันมีแค่
อืม
beat แล้วมันเป็นแรปข้างหน้า
เออ
อ่า
ถ้าไม่ชอบแรปนี้ร้องใหม่แรปเปลี่ยนใหม่
เอาที่ชอบ
มันก็ให้หนูไปร้องแบบนั้นอะคิดอะไรออกก็ร้องพี่
เชี่ย
เต้นใน GTA เต้นใน RCA เต้นแบบ play to play เต้นในเกตนุชเต้นอโบเดเบเต้นในบ้านเพเต้นกับพวกเกย์ฮอลเล่
ไอ้เฮียชอบอ่ะไอ้สัตว์ นี่แหวกทุกกฎไอ้นี่ไหมไอ้ดิ่งดาวไหม
ดิ่งดาวชอบมาก
แต่ MV เฟี้ยวดีอ่ะไอ้แมงโตแม่งทำ
พวกนางลงทุนกับ MV นะคะบอกก่อน
พี่โอ๊ตเคยทำงานกับแมงโตไหม
เคยสองสามเพลงแล้ว
น้องเก่งนะแต่ว่าน้องอ่ะเขาจะทำงานพวกฮิปฮอปมาก่อนน้องบอกว่าไม่เคยทำอะไรแนวดิ่งดาวนี้มาเลยมาก่อนเลยคือเป็นแฟชั่นผู้หญิงสวยๆไม่เคยทำแล้วน้องก็บอกว่าได้ทำงานนี้ก็ชอบมากหนูก็ชอบเหมือนกัน
อ่า ใหม่ดี
ไม่ดี
ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ดิ่งดาว
ผู้กำกับหลายคน
feel power ฟาอยู่นะเนี่ย
คล้ายๆผู้กำกับหลายคนก็บอกว่าไม่มีใครนะมานั่งทำแบบ special effect 2-3 ชั่วโมงอ่ะหมายถึงว่าศิลปินอ่ะ
ใช่
ล่าสุดหนูมีโอกาสได้ไปคุยกับเขาไม่ได้เรียกว่าค่ายอ่ะเขาเรียกว่าคนดูแลศิลปินแบบว่าไม่ต้องมีค่ายไม่รู้
อ่า
อ่ะ
พี่โอ๊ตรู้จักไหม Believe
อ่าฮะ
นั่นแหละหนูได้เข้าไปคุยแล้วก็เขาบอกว่าเงินทำ MV ของหนูทุนสูงมากเกินไปด้วยซ้ำ
ใช่
เออใช่
อย่างแอลแนงอ่ะ 700,000
โอ้โอเค
ดิ่งดาว 500,000
อืม
เยอะ
หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเงินทำ MV เขาไม่ต้องเยอะขนาดนี้
ไม่เยอะศิลปินบางทีไม่มีเยอะ
แต่ว่า 500,000 สำหรับพี่พี่รู้สึกพี่รับได้ เพราะว่า500,000เนี่ยได้ MV สวยมันจะประมาณนี้แหละ400,000 500,000 MV สวยๆอ่ะ
ประมาณ
เหนื่อยอะรู้สึกว่าการทำเพลงเหนื่อยกว่า influ มากๆตรงที่ว่าใช้
เหนื่อย
range เวลา timing ของมันยาวมากกว่าจะปล่อยหนึ่งเพลง
ใช่
ใช่
มันไม่ใช่แค่แบบว่าวันนี้เราคิดนั่งเปิดกล้องตัดเสร็จส่งปงปึ้งโพส
ไม่ใช่
ใช่
แต่นั่นคือ
process กว่ามันจะเสร็จอ่ะ
บางทีพังเพลงแบบครึ่งปีบางเพลงปีนึง
ใช่6 เดือน 5 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันใช้เวลา
มันนานเกินไปที่ผลเผลอๆตายก่อนผลงานออกทำไงอะ
ใช่ แล้วพอปล่อยไปเราก็จะมีความแบบ
ฟินปะ
ฟิน
หวังกับมันด้วย
เนอะ
มันจะฟินมากตอนที่ได้กดโพสต์ตอนที่แบบว่าดูคนเม้นต์อะ
มาแล้ว
หนูฟินหนูฟิน
ฟินฟิน
รอเธออยู่นะคะดูเธอแอนรันนางจับที่หัวใจฉันแล้วก็แทกแรงแรงช่วยกระแทกใส่ฉันด้วยคำพูดว่าแฟน Oh baby baby ไม่ได้อยาก one night stand
หนูก็เกณฑ์แบบคนทั้งรอบตัวมันเล่นหมดเลยทั้งแม่ทั้งน้องฟุ๊ก
เออเห็นแล้ว
เออ
หลังๆคือแม่มาบ่อยนะเห็นอยู่
ชอบเวลาถ่ายคลิปกับแม่
เออ
น่ารัก
แต่พวกนี้เขา taste ดีกันหมดเลยเห็นปะล่ะ MV สวยหมด
จริง MV สวยทุกตัว
ของมิกก็สวยมากทุกอันเนี่ยพอเห็นงี้ปุ๊บบอกว่าสงสัยพวกนี้มันทำเพลงเพราะว่ามันอยากเล่น
อืม
MV แน่เลยว่ะ
<laughs> อะไรแบบนั้นเนาะอะไรแบบนั้นไปเลยมันไม่ได้อยากทำเพลงหรอก
เออ คือกูคิดยังไง มันไม่ได้อยากทำเพลงปะวะหรือมันแค่อยากเล่น MV ปะวะ
มันอยากโพสต์ไปโพสต์มา
เออ
แล้วตอนนี้ตูนทำอะไรอยู่บ้างครับนอกจากเพลงช่องเชิงก็ยังรันทุกอย่าง
ใช่ทุกอย่างก็รันปกติเหมือนเดิมค่ะแต่อาจจะมีน้อยลงก็ตอนนี้ทำทุกอย่างเลยพี่ป๊อปทำทุกอย่างเลยพี่ป๊อปรีวิว
พี่โอ๊ต
เออพี่
ชินพี่ชินพี่ชินพี่ชิน
จริงๆไม่เป็นไรเป็นอย่างนั้นแหละ
พี่ชิน
ทำทุกอย่างเลยรีวิวแต่ตอนนี้ส่วนมากอ่ะคนหนูจากที่หนูจับสังเกตนะคนจาก part YouTube อ่ะมันเริ่ม fade มาทาง TikTok หมดแล้วเราก็เลย
อืม
อ๋อ
ต้องจับทางให้มันถูกว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง
มันจะไปไหนต่อใช่ไหม
หนูก็เลยพยายามมาปั้นช่อง TikTok
อืม
อ่า
รีวิวเหมือนเดิมทุกอย่างเพลงก็ทำทุกอย่างทำทุกวันแล้วก็ออกคอนเสิร์ตมิกก็จะพาหนูออกบ้าง
อืม
อ่า
แบบเอาห้อยๆติดต่อไปอะไรเงี้ย
อ๋อก็เป็นกลุ่มๆกันไป
ใช่ stream เกมก็ทำทุกอย่างที่ทำได้
ซึ่ง stream เกมตอนนี้หลายเดือนแล้วเนี่ย donate เคยเยอะสุดต่อเดือนประมาณเท่าไหร่แสนไหม
ไม่ถึง
แต่ก็หลายหมื่นอยู่
ใช่คือหนูอะเป็นคนคือต้องบอกอย่างนี้หนูเล่นเกมด้วยความสุขของตัวเอง
คือต้องบอกว่า เออก็จะบอกว่าเขา
อ่
แล้ว
เล่นด้วยความ
า
ก็
สุขเปล่าอืม
หนูไม่ได้หวังยอด donate เลย
อ่าฮะ
เพราะว่าสิ่งที่เข้ามาเป็นลูกค้าซะมากกว่า
อ๋อเหรอ เข้ายังไงก็คือเข้าในระหว่างที่เราไลฟ์เลย
ก็ให้ไลฟ์พูดถึงสินค้า
ตอนเล่นเกม
ใช่หรือไม่ก็ขึ้นโลโก้อะไรเงี้ยตรงนั้นมันก็ happy แล้ว
พ่วงๆกันมา
ใช่พ่วงๆกันมา
อืม
แต่ว่าตูนก็ไม่ได้มีบริษัทตัวเองอะไรอย่างงี้ปะทำเองอ๋อมีบริษัทด้วย
มี ทุกคนมีบริษัทแยกหมดเลยค่ะ
โอ
อ๋อแต่ถ้าเป็นบริษัทแบบโคตรคูลอย่างงี้ไม่หนูไม่มี
้ ไม่ว่าตอนแรกนึกว่ารวมๆกันอ๋อไม่แยกต่างคนต่างแยกบริษัท
ใหญ่ ฮิหวีมี5คนใช่ไหม
อืม
อ่า
ทำงาน เวลาได้เงินมาเนี่ยไม่เคยมีใครได้เลย
เพราะเอาเก็บไว้
อ่า
จะอยู่
ตรงกลาง
แค่ตรงกลาง
อือหือ
เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องหางานหาเงินกันเองแยก
อ่า
อ่า
แล้วเวลามีคอนเสิร์ตอะไรที่ล่าสุดอ่ะก็เอาเงินของฮิหวีไปจ่าย
อ่ากองกลาง
อ่าอ๋อก็เป็นเหมือนกองกลางเวลาเราจะมีอีเวนต์มีคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยก็เอาเงินกองกลางนี่แหละไปทำ production
กองกลาง ใช่
อืม
ใช่ใช่
แล้วก็กำไรก็ return กลับเข้ามาในบริษัทนี้แล้วปีหนึ่งปันผลกันไหม
ใช่ ไม่มี
เก็บไว้เลย
ไม่มีเลยใช่
เก็บไว้เป็นกองกลางเลยโอ้ดีนะ
เผื่อแบบเอาไปทำอะไรได้ไงเผื่อแบบนางเอาไปทำ
กองทุนกองทุน
สเกลมันก็ใหญ่ขึ้นไงสเกลงานมันก็ใหญ่ขึ้น
อย่างอื่น
กอง
ตามทุนที่มี
อืม
ก็อยู่กันมาแบบนี้7
กองทุน
ปี8 ปี
โอ้
อืม
ใช่
แล้วละพัดบริษัทตัวเองล่ะพี่ตูนมีลูกน้องกี่คนอ่ะ
คน2คน หนูอยู่ได้เพราะว่าหนูอะจ้างฟรีแลนซ์หมดเลยรอบตัวเป็นฟรีแลนซ์
อ่า อืม
เหมือนน้องน้องฟุกเขาจะเป็น10 คนใช่ไหมเขาก็จะมีตัดต่อ
อืม เออพอเมื่อกี้คุยกับฟุก
อ๋อเขามีสินค้าของเขาด้วยไง
มีอะไรเงี้ย เออ
อ๋อแต่ตูนไม่ได้มีสินค้าตัวเอง
ไม่มี ใช่
อ๋อ
ถ้าจะต้องมี
อยากทำอะไร
ก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
ใช่
จริงเหรอนึกออกปะ
แต่ก็ไม่ได้วางตัวเองไว้ใช่ไหมว่าแบบว่าอีก5 ปี10 ปีอยากจะทำอะไรแบบ
จะทำอะไรจะไปไหน
ตอนนี้สิ่งเดียวเลยคือหนูอยากมีอัลบั้มก่อน
อ่ะ
ที่วางไว้
ไปทางเพลงก่อน
ไปทางเพลงก่อน
แต่แปลกเหมือนกันนะอยู่ดีแบบภาพเพลงก็ชัดขึ้นมาแบบ
แอบอิน
เออ
หลังจากแอน
ถูกป่ะเพราะว่าตอนแรกเมื่อก่อนเห็นอ่ะเรารู้สึก
แอน
อืม
ว่าแบบความแข็งแรงของตูนอ่ะแม่งคือ influ สุดๆ beauty ไปเลยแต่ง
ก็คืออินฟู อ๋อ
บิวตี้
ตัวแต่งหน้าแบบ
ใช่
แต่ว่าอยู่ดีพอภาพเพลงมาแม่งปี2 ปีแม่งแบบเชี่ยก็คือ turn ตัวเองเป็นแบบเป็น artist เลยอะไรเงี้ย
มิกเหมือนกันมิกก็เป็นดนตรีแล้วตอนนี้แค่รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้แบบบล็อกเกอร์
อ่ะก็จริง
อืม
มากเท่าไหร่แล้ว part ดนตรีเลยเป็นผู้บอเลยนักแต่งเพลง
ครูเพลงเป็นครูเพลง
สิ่งเนี้ยเราคุยกันตั้งแต่รวมกลุ่มกันทำฮิวีครั้งแรกก็คือเราพูดกันเลยว่าเดี๋ยวเรามาจับกลุ่มกันเราก็จะอธิบายเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเราดังขึ้นใช่ไหมเราก็จะ
กูเพลง
เอ้ย
ทำเพลงกันเราจะมีคอนเสิร์ตกันมันเป็นการคาดคะเนล่วงหน้า
เออ
อ่า
ที่มันทำได้ขึ้นจริงแล้วเราก็
อ่า
happy กับมันอะไรเงี้ยถ้าเราทำเพลงเลยทั้งที่เรายังไม่มีชื่อเสียงอะเสียเงินเปล่าหนูมีความคิดนั้นนะก็เท่านั้นไม่มีคนรู้จักอะ
อารมณ์ manifest ไง
หนูก็ยัง manifest กันอยู่เรื่อยๆแบบว่า
อ่า
อยากทำซีรีส์เนาะอยากมีหนังเนาะแก๊งหวี
เออ เอออันนี้เหมือนเขาเคยพูดกันนี่อันเรื่องเนี้ยว่าทำซีรีส์
ใช่
อยากทำอยากมีเป็นของตัวเองแต่ว่าดูรู้เลยว่าน่าจะเหนื่อยมากๆไม่น่า
ใช่
เนี่ยใช่ทำ
ใช่
ใช่เ
อยู่
ไม่น่าใช่เรื่องง่าย
ฮียเป็นผู้ชมผู้จัดเนี่ยโคตรเหนื่อยเหนื่อยตอนวิ่งหาลูกค้านี่แหละ
ค่ะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนูแบบว่าอยากออกจากกลุ่มไง
เพราะว่า
แล้วก็โดนกดดันทางคอมเมนต์ในสังคมมากมายว่าแบบว่าหนูไม่สมควรอยู่ตรงนี้อะไรแบบ
ว่า
เนี่ย
เพราะ
ยุคแรกๆป่ะ
ใช่ไม่แรกนะพี่พิชประมาณแบบ 3-4 ปีที่แล้ว
หลังยุคที่มึง fierce ใช่ไหม
ใช่หลังยุคเฟียส
อ่ะต้องอธิบายก่อนยุคเฟียสเนี่ยคือเป็นยุคที่
อ๋อหลังโควิด ยุคเริ่มเลยยุคกับอีเมสอ่ะสมัยก่อน
เออ
คีย์บอร์ดอยู่ใกล้มือปุ๊บแม่งเล่น
เออ
ใช่ไม่สนใจอะไรเลยเขาด่ามาเราด่ากลับ
เลย เออ จัด
สาด
อ่
เลยอะ
หมดไม่ส
า
สาดหมด
น
เออ
สาดหมด
จนว่าเฮ้ย
อ่ะ
เริ่มเหนื่อยแล้วเราเจ็บเองแล้วเนี่ย
คีย์บอร์ดมึงเก่งเกินเออ
ไม่โกงไม่โกงไอ้เหี้ยด่ามาด่ากลับไม่
เริ่มเจ็บเอง พอเจ็บ
เออ
โกง
เองปุ๊บคนก็ยังด่าอยู่ไม่เราก็อยู่เฉยๆของเราก็ทำของตัวเราให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆจนหนูไม่ไหวแล้ว
อ่า
อ่า
ก็เลยออกมานั่งคุยกับพี่เขื่อน
เออ
อ่า
ว่าไม่ไหวไม่อยากทำไม่อยากอยู่ตรงนี้
เออ
ทำคลิปนี้เสร็จก่อนปุ๊บส่งให้เพื่อนดูก่อนที่คลิปจะออนเพื่อนเข้าใจเราทุกอย่าง
เออเออ
process คืออะไรจับกลุ่มนั่งคุยกันว่าเราต้องเริ่มแก้จากตรงไหนพอมันได้แก้จากข้างในจริงๆแล้วอะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่หนูอ่านคอมเมนต์ปัญหาอยู่ตรงที่ข้างในจะช่วยปรับหนูให้ไปเป็นแบบไหน
เออ
โชคดีที่เพื่อน
หมายถึงข้างในของตัวเอง
ตัวเอง
ข้างในในกลุ่ม
อ๋อในกลุ่ม
ในกลุ่ม
ข้างในกลุ่ม
โอเค community เรา
community เรา
อ่า
โชคดีที่หนูมีแก๊งฮิวีที่เขารับฟังแล้วก็พาหนูไปในทางที่มัน หนู happy ที่หนูเดินตรงนี้มากขึ้น
อืม
อืม
อะไรอย่าง
จริงๆจริงๆแก๊งฮิวหวีนี่เขาแบบเห็นเขาแรงแบบนั้นกันนะแต่เขาเป็นแก๊งที่ compromise มากๆเลยแล้วก็คุยกันรู้เรื่องสุดๆแล้วก็น่ารักต่อกันถึงแม้ว่าปากเนี่ย
อืมใช่ อืม อืม
จะดูเหมือนไม่รักกัน
อืม
อืม
แต่โคตรจะรักกันเลย
เป็นเพื่อน
อ่า
เออเพื่อนจริงๆอ่ะ
จริงๆเป็นเพื่อนจริง
ใช่
พอเพื่อน protect เราเปลี่ยนมาเรื่อยๆทุกอย่างมันดีขึ้นมันดีที่มันได้เกิดเรื่องวันนั้นมันดีที่หนูได้คุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนรับฟังอ่ะ
อืม
จนหนูก็ไม่ได้อยากออกจากตรงนี้แล้ว
ในฮิวหวีคนที่ตูนรู้สึกว่าตูนแบบเปิดใจคุยได้มากที่สุดคือใคร
หนูสนิทกับเอิร์กมา10 กว่าปีค่ะเพราะว่ารู้จักกันตั้งแต่เรียน
อืม
มหาลัยแต่คน
แสดงว่ามีอะไรก็จะเปิดใจคุยกับเอิร์ก
คือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันพี่โอ๊ตอย่างพี่นัทเนี่ยถ้าได้คุยอ่ะเขาจะมีเป็นข้อๆเลยแล้วเราจะจัดการลำดับความคิดของเราได้ดีมากขึ้นเพราะว่าเขาโตสุด
อ่า อ่าหืม เป็นคนคิดแบบมีระบบ
และใช่เป็นคนที่แบบมีระบบเขาทำงานทุกอย่างมีระบบในชีวิตของเขาหมดเลยก็จะได้ทัศนคติอีกแบบหนึ่ง
อืม
อืม
อย่างเอิร์กเนี่ยถ้าคุยอ่ะเขาจะมี choice จะเป็นคนชอบให้เลือกเป็น choice ที่ดีกับ choice ที่ดีเหมือนกันแต่แค่ว่าเราจะเลือกไปทางไหน
อืมอืม
อืม
เอแคร์จะสร้างรอยยิ้มให้หนูทุกๆวันแบบว่าเขา
โคตรดี
พูดอะไรไปเขาก็สร้างรอยยิ้มให้หนูได้โดยที่หนูแบบลืมเรื่องนั้นเลยก็ได้
เออ
อืม
อย่างมิกเนี่ยเขาไม่พูดอะไรเยอะอยู่ข้าง
อืมอืมอืมก็เขา
อืม
ๆ
ดูเป็นอย่างนั้นจริง
เขาดูเป็นคนที่ไม่ต้องมีอะไรเยอะแต่แบบ
ไม่ต้องพูดกู
แสดงว่าแต่ละ
กูอยู่ตรงนี้นะ
รู้เออ
คนแม่งจะมีฟังก์ชันตัวเอง
ใช่
อืม
คือถ้าเรื่องที่เกิดแล้วเราอยากปรึกษาหาคนไหนก็แค่เข้าหาคนนั้นมีทุกแบบ
อืม มีทุกแบบ
อืม
ในคอมมูหนู
อืม
บอกเลยว่าเป็นเข้าสู่30ของหนูที่แบบหนูเดินได้อย่างไม่มีสะดุดแล้วก็ happy ในสิ่งที่ตัวเองมีณปัจจุบันตรงนี้
อืม
อ๋อสบายสบายตัวด้วยป่ะเออ
สบายตัวสบายใจไม่ต้องมีอะไรที่แบบไปติดค้างไปผูกมัดกับมันในโซเชียลหนูก็ปล่อยวางทำงานของตัวเองด้วยความชอบอย่าง
เออ อืม
อืม
เมื่อก่อนอะที่โดนด่ามากๆอะหนูไม่กล้าเป็นตัวเองมากๆ
อืม
อืม
จนไม่กล้าทำงานใน part ของตัวเองที่แบบเราเป็นแบบนี้ไม่กล้า represent ความเป็นตัวเองแบบมากๆอย่างนี้จนปัจจุบันหนูมาทำเพลงหนูอันนี้เป็นหนูร้อยเลย
อืม อ่
อืม
หนูก็กล้าทำอะไรที่เป็นหนูมากๆแล้ว
า
อืมแล้วเรื่องความรักอ่ะเฮ้ย
เอ้ย
เออ
เอ้ย
I love ก็เก่งอยู่ปะนี่คือเจ้าของแฮชแท็กนะ
ไอ้เราก็เค้กอยู่ปะ
เขาเคยมอจีบหน่อย
I love ก็เก่ง
นี่แหละนี่แหละไอ้เล็บกับเก้งนี่แหละ
โยชิคือที่สุดสมัยก่อน
หรอใช่หรอ
คือด้วยความที่หนูตัดอัณฑะไปหนึ่งฮอร์โมนตก
เออ
โอ้เหรอ
ความอยากน้อยลงเหรอ
โอ
ความอ้ยากน้อยลงแต่ว่าถามว่าช่วยตัวเองไหมก็มีบ้าง
อ่า
แต่ว่าถ้าถามเหมือนทุกวันที่จะต้องแบบมีแฟนหรือมีคนมานอนด้วยไหมไม่มีเลยไม่มีความคิดนั้นแล้วเท่ากับว่าตอนนี้หนูอะไม่คุยกับใครเลยเพราะว่าหนูมีอีกสังคมหนึ่งคือเป็นสังคมเกม
อ่า อ่า
อ๋อมันดึง
หนูได้คุย
เราไปเยอะ
มันดึงเราไปแล้วหนูได้คุยกับผู้ชายในนั้น
อ่า
happy แล้วนอนหลับฝันดีสบายตื่นเช้ามาทำงานทำงานตกเย็นกลับไปคุยกับผู้ชายในเกมมันเหมือนเป็นการ
อ่า แล้วก็คุยด้วยความไม่ได้คาดหวังด้วยถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นโลก
ไม่ได้คาดหวัง
มันสนุกดี
อีกใบหนึ่งเลย
มันจะดีหรือมันไม่ดีหนูก็ไม่รู้อะแต่แค่รู้สึกว่า ที่เป็นอยู่หนูไม่ได้ต้องการใครแล้วอะ
อ่าอ่า
อ่า
ไม่เลย
แล้วตูนได้วางแผนไหมว่าอีกแบบ5 ปีอยากทำอะไรนอกจากเพลง แบบจบ part เพลงแล้วอะไรเงี้ยอยากมี product ตัวเองไหมหรือว่าแบบจะขยายบริษัทตัวเองเริ่มรับพนักงานแบบทำชิ้นงานนั้นนี่เพิ่มอะไรเงี้ย
เรื่อง product ตัวเองตอนนี้ก็เริ่มทำอยู่ค่ะแล้วก็มีซีรีส์ติดต่อมาหมายถึงเรื่องการแสดงเ
โอ้ ไป
อ๋อ
พราะว่าไม่เคยทำเลย
ทางนั้นเลย เอ้ยดี
ใช่ไม่เคยทำเลยไม่เคยทำซีรีส์ก็เลย
ลองหน่อยลองหน่อย
เออ
ดูดีๆตลกตลกได้มาสองเรื่อง
เอ้ย
อ๋อเหรอ
เลิศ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 
ก็แปลกดีสำหรับหนูอะไรใหม่ๆเพราะว่า
เออ อะไรใหม่
แล้วลอง
มันใหม่มากอะ
แล้วตูนรับยัง
รับไปแล้วค่ะ
แล้วเริ่มถ่ายเมื่อไหร่
เรื่องแรกถ่ายไปแล้วเรื่องที่สองก็ใกล้ fitting แล้ว
ถ่ายไปแล้วนี่คือปิดกล้องยัง
ยังไม่ปิดค่ะ
on ที่ไหนเมื่อไหร่แบบช่วงไหนอะไรเงี้ย
อู้น่าจะพฤษภา
ปีหน้า
ใช่ช่วงพฤษภาหนูก็จะปล่อยอัลบั้มด้วย
ของช่องอะไรครับ
ๆบ้านไหน
น่าจะลง Netflix
โอ้เลิศ
อ้าวโอ้เยี่ยมเลยเลิศ
ของช่องวัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เลิศเลิศเลิศ
ของช่อง
เยี่ยม
เลิศ
วัน
ใช่
แต่ไม่เคยแสดงเลยใช่ปะ
ไม่เคยแสดงเลยแบบว่า
อยากดูอ่ะ
ไม่เคยเลย
ชอบไหมพอลองแล้วชอบไหม
เฮ้ยชอบนะเพราะว่ามัน
จริงๆแม่งเหมือน role play
แต่มัน เออ
แม่งเหมือน role play
ใช่มันเหมือน role play เลย
เหมือน role play
เหมือนเลย
แต่แค่ว่ามันมีหน้าเราตรงนั้นอะ
อ่า
ใช่
หนูก็เลยรู้สึกว่าอ๋อหนูชอบเกม role play และหนูก็ชอบการแสดงเหมือนกันนี่หว่า
อ่
อืม
เพราะว่าสิ่งที่หนูเรียนมาคือภาพยนตร์และการสื่อสารการแสดงที่หนูเรียน
า
อ๋อ
ตรง
มาในที่
เรียนอ่ะ
สายตรง
เรียนอะ
อ๋อเรียน
สาย
ตรงสายใช่
ภาพยนตร์มาด้วย
เออมันคือการ role play ใช่ว่ะการ
อืม
ใช่มันคือ role play เลย
ใช่เออเออ
การแสดงคือการ role play
เออใช่ใช่
อืม
แต่แค่มัน on คนละที่เท่านั้นเอง
ใช่
อันนี้มันชีวิตจริง
แล้วใช้ physical เราจริงๆอืมอืม
อืม
อ่า
อืมอืม
เชียสองเรื่องเลยว่ะเอาว่ะเชียเอ้ยเป็นดาราท่านหนึ่งแล้ววะ
เอาอ่ะ ไอ้เฮียดารา
จริง
ของ
แล้วก็เหมือน
แฟต
แท้
เขาจะให้หนูไปร้องเพลงประกอบด้วย
อ๋อเหรอ
เออหนูก็เลยรับ
ก็เลยจะโอ๊ยดีอ่ะครบ
เออ
เออดีดีดี
อ่ะ
feel ดูอาไปเลย
ดีดี
เออ
เออ
ชอบชอบเลิศเลิศเลิศ
ฝากช่องทางหน่อยคนจะตามไปดู
ช่องของเขา ค่ะก็ดูตูนได้ที่ช่องฮิวหวีไปฮิวหวีมานะคะจะรวมกับกลุ่มเพื่อน5คนค่ะแล้วก็ของตูนเองเนี่ย
ค่ะ
alie blackcobra ค่ะสำหรับการฟังเพลงก็ alie blackcobra Music นะคะในช่อง YouTube สามารถ search ชื่อ alie blackcobra ได้ทุก
TikTok ล่ะคะ
แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยชื่อเดียวกันค่ะ
นัดเจอกันบ่อยไหมเพื่อนๆส่วนใหญ่
จะเจอกันตอนที่ทำงานเมื่อก่อนอ่ะจะเจอกันบ่อยเพราะจะนัดกินข้าวกันอาทิตย์ละครั้ง2อาทิตย์ครั้งแต่เดี๋ยว
อ่า อืม
อ่า
นี้น้อยมากเพราะว่าพี่นัทไปมีผัวแล้ว
อ่
มีผัว
เขาก็จะอยู่กับผัวมาก
าเขาจะเดินตามตรงถนนเขาจะไม่ขึ้นรถแล้วชอบเดิน
ชอบมากรู้ไหมอีนัทเดินเนี่ยนะ
ชอบเดิน
10 กิโลกลับบ้าน
เขาเป็น feel นี้เขาเป็น
เพื่อ
feel นี้
เพื่ออะไร
ฉันเหมือนเดินอยู่ปารีสแต่ว่านั่นคือกรุงเทพงงปะ
เขาบอกว่าลอง
งง
งง
บ้าส่วนอีมิก็มีผัวโอลิมปิก
อ่าจบ
ดีมากอ่ะ
อันนั้นดี
อีเอิร์กนอน
โคตรเข้า
สุด
และ
โคตรเข้าอ่ะ
และไอ
เอแคร์
เออและไอ้แค่
ไลฟ์ขายของ
เจอเจอ
อ่ะใช่
เจอเจอผัวยัง
มันไม่มีทางเจอมันโกหกตัวเอง
มันชอบบอกว่าเออหนูก็มีมาตลอดนะพี่
มันคุยกับ Siri
เออ ผัวตลอดนะ
ChatGPT น่ะมันคุยน่ะ
<laughs>